โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย ไส้กรอก ซี พี
กลับเข้ามาสู่ช่วงอาหารดีมีสุขภาพในรายการชีวิตชีวากันนะคะ วันนี้เรายังคงมาซึมซับบรรยากาศธรรมชาติสวยงาม ที่โรงเรียนสอนทำอาหารไทยใบพายนะ ต้องบอกว่าชาวต่างชาตินี่นิยมมาเรียนกันที่นี่มากเลย ไม่รู้ว่าด้วยที่สอนอาหารไทยตำรับโบราณ หรือว่าด้วยบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นแบบนี้นะคะ แต่เรียกว่าถูกอกถูกใจชาวต่างชาติที่มาเรียนทำอาหารไทยแท้ๆแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้กับครูยุ้ยรัชนีวรรณอินทรการุณเวชสวัสดีครูยุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเมนูอาหารไทยดู สบายๆ อยากให้เป็นเมนูสู้โควิด เป็นเมนูอะไรดีคะ
ค่ะ วันนี้เป็นต้มโคล้งปลาสลิดค่ะ
ต้มโอ้โหของโปรดอะต้มโคล้งปลาสลิดน่ะส่วนประกอบอื่นๆประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเลยค่ะ
เหมือนเครื่องต้มยำ
แล้วก็จะมีตัวหอมแดง
ค่ะ
มะเขือเทศนะคะ ตัวมะเขือเทศจะใช้เป็นเอ่อมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเห็ดฟาง
ค่ะ
อีกผักอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มความหอมก็คือตัวเอ่อ
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งใช่ค่ะ
อ่านี่ของโปรดเหมือนกันนะคะ พระเอกของงานนี้แน่นอนขาดไม่ได้คือ
ปลาสลิดทอดค่ะ
ปลาสลิดว่ายมาเลยนะคะว่ายในน้ำมันมาเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
แต่อันนี้ถือว่าแบบซับน้ำมันกันมาอย่างดีนะไม่มันเท่าไหร่เอาล่ะวิธีการทำยากไหมคะครูยุ้ย
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ
อ่า
เราจะคั่วหอมแดงก่อนค่ะ เริ่มร้อนนิดนึงแล้วนะคะ เราก็คั่วหอมแดงเลยค่ะ หอมดีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำเริ่มเดือดอย่างนี้ใส่เห็ดฟางได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่านก็ได้ค่ะ ก็น้ำมะขามเปียก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำปลาน้ำปลานี่ใส่ตอนยังเปิดไฟอยู่นะคะ
น้ำปลา ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเหม็นข้าวอ่ะใส่เสร็จ ปุ๊บ
นิดนึงให้มะเขือเทศ นิ่มๆ สลิด ลงไปได้เลยค่ะ
อันนี้แกะก้างเรียบร้อ
แกะก้างเรียบร้อยค่ะ
ย
ใส่สักสามเม็ดนะคะ สามเม็ดพอ แล้วก็ตามด้วย ผักชีฝรั่ง นานสองช้อนชาเพื่อกลบ เหมือนกับเป็นรสชาติจบนิดนึง เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ต้มโคล้งของเรา เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มโคล้งปลาสลิดฝีมือของครูยุ้ยจากโรงเรียนสอนทำอาหารไทยใบพายนั่นเองนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมาก กลิ่นหอมมากเลย อยากจะเปิดหน้ากากชิมจริงๆเลย ถ้าไม่กลัวว่าเขาจะดุเอาเนี่ยนะคะ หน้าตาดีมากเลย ลองไปทานดูทำทานดูนะคะ เพราะว่าไม่ยากเลยมีแค่ทริคเล็กๆน้อยๆที่สำคัญสำหรับการทำอาหารไทยแบบต้นตำรับแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ขอบคุณมากๆสำหรับครูยุ้ยรัชนีวันอินทรการุณเวชจากโรงเรียนสอนทำอาหารไทยใบพายขอบคุณมากๆค่ะครูยุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเพิ่งตื่นนอนมาเอ้า ชมไม่ทันใส่สูตรมีอะไรอยู่ยังไงบ้างเนี่ยนะคะ ก็ชมรายการย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube จริงๆเข้าไปดูของช่อง สาม ก็ได้นะคะ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า งานวิจัยกินทุเรียนคู่มังคุดช่วยลดน้ำตาล พร้อมเมนูมัฟฟินผักกูดห้ามพลาดนะคะ